ดูค่ะ แอนเจออะไรนะคะ มันเป็นเห็ดเผิงอยู่บ่มุเจ้า มั่งค่ะ ดูนะคะ มานะคะ มาดูว่าวันนี้สาวอุดรมาอะไรนะคะ ดูค่ะ ดูพระเอกของเราอยู่ข้างในนะคะ มีพระเอกพามานะคะ กินน้ำแบบซื่นใจเลยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะลุงป้านาอาดูนะคะว่ามือนี่แอนมาหยังมาเบิงค่ะมาเบิงค่ะ ว่าแอนจะได้อะไรนะคะ วันนี้แอนจะได้อีหยังติ เออมามาจอบดูเห็ดนะคะ วันนี้แต่ไม่รู้ว่าเห็ดเกิดหรือเปล่านะคะ เดินมาไม่รู้ว่าเห็ดเกิดหรือเปล่าเดี๋ยว เรามานั่งขี้หินน้อยคุยกันกับลุงป้านาอาหน่อยสิช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ กสิเข้านาฮ้อนทางประเทศสวีเดนแล้วนะคะ หลายๆคนก็เริ่มเข้าป่ากันไปแล้วนะคะ สาวดอนเพิ่งเข้าวันแรกนะคะ ไม่รู้ว่าเห็ดจะมาหรือเปล่าปวดค่ะ ปวดปวนคุณชายซะเหลือเกินนะคะ อยากสิเข้ามาป่าอยากสิมาเอาสูดอากาศ วันนี้ฝนตกด้วยนะคะ รู้สึกว่าสิเป็นหนาวๆค่ะลุงป้านะอาค่ะ เป็นหนาวๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าไม่ได้รับประกันนะคะ แต่เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ไปเบิ่งว่าวันนี้สาวอุดรจะได้กระต่าเปล่ากลับบ้านหรือว่าสาวอุดรจะได้เห็ดไปแกงนะคะเนาะอ่าเจ้ามาเก็บเห็ดหยังสาวอุดร ตอนนี้เรามาเลาะดูเห็ดผึ้งหวานนะคะ เห็ดเผิงหวาน แต่เห็ดคายุเอออะไรนะคะ แต่เห็ดเหลืองน่ะยังมาออกนะคะ แต่เห็ดผึ้งหวานก็ยังไม่ออกหรือออกก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่ากะสิเบิ้งไปเรื่อยๆค่ะ เห็ดหยังใดเฮากะสิเอานะคะ แต่บ่รู้ว่ามีจักดอกค่ะ เดี๋ยวเราจะลุยฝั่งนี้ หรือเราจะลุยฝั่งนี้ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆนะลงไปข้างล่างฝั่งนู้นนะคะ ดูค่ะ ป่ามันแหมบมากเลยนะคะ ป่าแหมบตอนนี้ไม่รู้จะบุกลงไปได้หรือเปล่านะคะ แอนยังไม่เห็นเห็ดสักดอกเลยค่ะ เดินมาระยะทางสิบกิโลแล้วนะคะ ขาลาแปงแซงค่ะ ไม่รู้ตอนนี้จะลาโคกหรือไม่รู้วันนี้จะลาเห็ดดีนะคะ มันมันเตี้ยซะเหลือเกินค่ะ มันยังไม่มีใครมาบุกเลยนะคะ แถวนี้ รู้สึกว่าเราจะเป็นเจ้าแรกนะคะ ที่มาบุกค่ะ เจ้าแรกนะคะ แล้วก็คนแรกที่มาบุกนะคะ ตรงที่เคยมีเห็ดเกิดอุซุอิซิไม่มีสักดอกเลยค่ะ ลุงปานาอาค่ะ <laughs> ระยะเวลาการเดินของเรานี่ เราเปลี่ยนป่ามาแล้วสองป่านะคะ เปลี่ยนป่ามาแล้วสองป่าก็มีจักดอก เออ ไม่รู้จะเอายังไงดีกับชีวิตว่าวันนี้จะได้กินแกงเห็ดนะคะ สงสัยต้องกลับไปกินผัดเส้นเหมือนเดิมค่ะ <laughs> บ่ต้องกงต้องกินมันดอกค่ะ มื้อนี่กลับไปกินผัดเส้นคือเก่านั่นแหละสาวอุดรว่าซั่นอุ้ยหนอเฮ้อแต่มันขึ้นบ่ถืกยามว่าติ ตรงที่เคยเกิดเยอะๆแถวฝั่งนู้นนะคะ ก็บ่มีจักดอกค่ะบ่มีจักดอกจริงๆเลยเนาะค่ะเนาะ ไม่มีอะไรใน ในหยาหยังก่อนนี่เพิ่นเอิ้น <laughs> ไม่ใช่ไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะบ่มีอีหยังอยู่กอหญ้าค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะชีวิตนะคะ ชีวิตของสาวอุดรนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนที่เห็ดเยอะๆ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมมาดูตอนเห็ดเยอะๆ ตอนมันๆนะคะ คลิปนี้คลิปแรกของปีนะคะ คลิปแรกของปีไม่ไม่อะไรนะคะ ไม่ใช่คลิปเอ่อเก็บเห็ดเยอะ อาจจะเป็นแค่คลิปเดินป่า พูดคุยกับลุงป้านะอาสักนิดนึงกับว่ากันไปเนาะค่ะเนาะอุ้ย ไม้เก็บว่าแทงหน่วยตาสาวดอนนะคะ เออ ตอนนี้ สาวดอนเริ่มจะเสาแล้วนะคะ เสาเงียบๆแปลว่าอะไรล่ะเสาเงียบๆติ <laughs> เสาเงียบๆแปลว่าฉันเริ่มเหนื่อยแล้วเออฉันเริ่มเหนื่อยจริงๆแล้ว เพราะว่าฉันไม่เห็นเห็ดสักดอกหนึ่ง เห็ดจ๋า เธอไปมุดหัวอยู่ไหน <laughs> หารุ่นนี่หาจนหอดกับเมียกับบ่ได้พ่อดอกหรอกค่ะเห็ดนั่นอื้อ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะบ่ได้เฮาก็กลับบ้าน ป่าที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดบ่ได้แล้วจั่งซี้ <laughs> มันอะไรนะคะ ชนิดที่ว่าเปลี่ยนป่าห้าป่า เราได้เห็ดกี่ดอก <laughs> ยังมีจักดอกมาที่ <laughs> ตอนนี้นี่ยังเป็นกระต่าเป่าอยู่เหมือนเดิมนะคะ เออ มีดนี่ยังไม่ได้ออกจากกระต่าเลยนะคะ กระต่าหมานปกติแล้วเข้าป่านี่ เราต้องได้เห็ดไปแกงนะคะ แต่มือนี่ เราไม่ได้เห็ดไปแกง แต่เราจะได้กลับไปกินผัดเส้นแทน <laughs> ไม่ต้องกินมันแล้วนะคะกสิประมาณนี้ค่ะ มา เดี๋ยวแอนจะให้ดูรอบๆบริเวณป่าสักนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ป่าของเขานะคะ ดูค่ะ ป่านี่บ่ได้น่ากลัวคือจังมุเจ้าคิดว่าเด้อค่ะ นี่เออ ป่าจังไดคือจังแปนงามกระดอกกระเดี่ยมุเจ้าเพิ่นสิว่าน่ะนะป่าเขาเดินง่ายค่ะ ป่านี่จะเดินง่ายมากเลยนะคะ สิบ่ได้แบบว่าโผดโพ่ทางหกจังสินะค่ะ พูนค่ะ เห็นไหมแอนเดินลงมาจากเนินเขานู่นค่ะ เป็นเขาด้วยค่ะ อันนี้ไม่รู้กกอะไรนะคะ กกสนหรือเปล่าแอนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แถวนี้ไม่ค่อยจะมีบลูเบอรี่นะคะ มีแต่น้องเขาต้นเล็กมากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ อืมเห็ดมันจะขึ้นอยู่กับอ่าแบบนี้ค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะค่ะเนาะ มาสรุปผลงานกันนะคะว่า เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นโมน <laughs> ขออนุญาตขึ้นเนินสักแป๊บหนึ่งนะคะเมื่อค่ะแอนขึ้นโพนนะนี่แอนขึ้นเขานะนี่มุเจ้าค่ะเออเดี๋ยวจะมาสรุปผลงานให้ดูนะคะว่า วันนี้เราจะได้เห็ดเยอะขนาดไหนแทนแทนแทน <laughs> ว่าได้จักดอกค่ะมุเจ้าค่ะ ไม่ได้สักดอกเรากำลังที่จะกลับบ้านกันนะคะ กลับบ้าน ตอนนี้รู้จักไหมคะว่าเพื่อนๆรู้ไหมในความคิดน่ะเป็นยังไงไม่ได้เห็ดสักกระดอกนะคะ รู้สึกว่าวันนี้ครั้งแรก ที่มาเดินป่านะคะเจ้าเป็นยังล่ะสาวอุดรติ เหนื่อยมากค่ะขึ้นเนินมารู้สึกเหนื่อยมากมายต้องกลับไปลดความอ้วนสักห้ากิโลค่ะ แล้วค่อยจะมาเดินป่าต่อได้นะคะเนาะเพราะว่าอย่างติ บ่ได้ค่ะ รู้สึกว่าหายใจไม่โล่งท้องเลยนะคะ ป้าดถึงโท เออ นี่บ่เพิ่นมาคนอ้วนเฮ็ดหยังหน่อยๆมันก็เมียเหรอ มันถึกตำล่าคักแล้วค่ะ ฉันเมียจริงๆเลยนะคะลุงปานะอะเพราะมันเมียธรรมดาค่ะ รู้สึกว่า ฉันจะเหนื่อยจริงๆเลยนะคะฉันจะเหนื่อยจริงๆเลยนะคะปกติแล้วแถวนี้นี่ เคยมีเห็ดกันคักเถอะได้พี่น้อง เออแต่ว่าปลา มือนี่ มือนี่ฉันเปลี่ยนหลายๆปลานะคะ ฉันไม่ได้เห็ดสักกระดอกหนึ่งหรือว่าตอนที่เราเดินกลับบ้านเราอาจจะโชคดี ได้เห็นเห็ดสักดอกหนึ่งก็ไม่รู้นะคะ แต่ กะว่าเป็นอย่างค่ะกลับบ้านไปลดความอ้วนต่อดีกว่านะคะ <laughs> ไปค่ะไปค่ะ เดินไปต่อกันนะคะ ไปค่ะเจอกันที่รถนะคะ อ้าวเพื่อนๆคะ ดูค่ะแอนเจออะไรนะคะ มันเป็นเห็ดเผิงอยู่บ่มุเจ้า มั่งค่ะ ดูนะคะดอกแรกของปีนะคะ เห็ดเผิงอันนี้มันกินได้อยู่บ่ แอนไม่รู้นะนี่ว่าจะเก็บหรือเปล่าเพราะว่าใครก็ได้ช่วยบอกแอนที เอาว่าเป็นเฮาสิได้กินแกงเห็ดดิลีบ่มุเจ้าเราจะกลับบ้านหรือเราจะ ไปต่อนี่ มั่งค่ะเบิ้ง โหดอกเท่ากระด้งเลยนะคะ เป็นจังไดมุเจ้าว่าเป็นจังได นี่ค่ะ เมียค่ะ เฮ้ย เก็บค่ะเก็บ นี่ค่ะ เราเจอมาแล้วนะคะนี่ค่ะ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะ กินบ่ได้หรอกค่ะเพราะว่าแอนบ่เคยกินเห็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แอนไม่เคยกินนะคะแต่เราจะเอาน้องกลับบ้านไปด้วยนะคะไปค่ะ
ฮะ มันคือขนาดคนเลย จะเบิ่งไกลๆ
<laughs>
อืม
<laughs> ถูกเขามาแย่งไปแล้วนะคะหนึ่งดอกไปค่ะเอามาคืนหน่อยนะคะ ไปค่ะเดินไปค่ะ ไปค่ะอีพอยางไปเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้พ่อใหญ่กำลังเดินออกก่อนพ่อใหญ่กำลังจะมาดูให้นะคะว่าอันนี้คือมันกินได้หรือกินไม่ได้นะคะทั้งป่า เดินมาจนเพลียแอแล่นะคะเราก็ไปเจอเห็ดพิษหนึ่งดอกนะคะ <laughs> อันนี้นี่ ก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะแต่ว่า ก็เอามาแบบว่าถ่ายคลิปสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะผลงานที่ได้นะคะเห็นยังก็เก็บโหลดตี พ่อว่าเจ้าได้เห็ดสาวอุดรว่าตีเออนี่แหละค่ะ เราจะกลับบ้านไปแล้วนะคะเดี๋ยวไว้ให้ เห็ดออกเยอะๆแล้วเราจะมา แมงบินตอมหัวแอนขอโทษค่ะ แล้วเราจะมาเก็บเห็ดให้ลุงป้านาอาดูกันนะคะดูค่ะแต่ละดอกนี่เท่าหน้าแอนเลยนะคะเท่าหน้าสาวอุดรนี่ลีเด้อค่ะ เออนี่เลยค่ะ โห เดินมาเนี่ยก็ไกลเติบอยู่นะคะ ถึงรถของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ รถน้อยของเรา จอดล่อเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โหเหนื่อยมากมายเลยนะคะ กระต้าหอยศอกของคุณพ่อวันนี้ว่าจะไม่ได้แกงแต่ก็ได้เห็ดไม่รู้เห็ดอะไรอยู่หนึ่งดอกเอาไปโชว์นะคะเอาไปโซ่ไว้หนาลานว่ามันมาแล้วมันมาแล้วนะคะเออเดี๋ยวจะทำอ่าถ่ายภาพโชว์ว่ามันแล้วมันแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ กสิประมาณนี้ค่ะคลิปเที่ยวป่าคลิปแรกของปี ยี่สิบสี่บ่ปีนี้ <laughs> ปียี่สิบสี่นะคะคลิปแรกในการเดินป่าของเรานะคะ ไม่หมานแต่ก็ยังเจอเป็นสัญญาณดีอยู่ว่าปีนี้ต้องมาแน่นอนค่ะเห็ดต้องมาเยอะแน่นอนนะคะไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่นะคะลุงป้านาอาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากลุงป้านาอากดไลค์ ซับสไครบ์ให้สาวดอนน้ำในเด้อค่ะจังใดกะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนู่นเขาขึ้นรถรอกันหมดแล้วนะคะ เรายังมาเว้าแหวะกับลุงป้านาอาไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ